ข้อดีของการ grading นะครับอย่างใบหน้าอย่างที่หมอบอกนะฮะเราจะมีแต่ละส่วนเนี่ยเราจะเกรดออกเป็นสี่ส่วนนะฮะความหย่อนคล้อยตั้งแต่ระดับที่หนึ่งถึงระดับที่สี่นะฮะ ข้อดีอันนึงก็คือว่าเราจะพอรู้นะครับว่าหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยมันจะมีการติดตามอาการอย่างเช่นก่อนผ่าตัดเราระดับที่สี่คือหย่อนคล้อยมากหลังผ่าตัดเนี่ยส่วนมากจะดีขึ้น หนึ่งถึงสอง เกรดนะฮะก็คือลงมาเป็นระดับสามหรือระดับสองได้อันนี้คือเราจะพอประมาณฮะพอประมาณผลลัพธ์ได้ว่ามันจะดีขึ้นระดับไหนนะโดยมากจะดีขึ้น หนึ่งถึงสอง เกรดแต่จะไม่สามารถดีขึ้นเป็นสามเกรดได้นะฮะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นบริเวณหน้าผากนะฮะเกรดสี่ก็คือเรายังไม่ทันยักคิ้วไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยมีร่องนะฮะมีร่องหน้าผากที่ค่อนข้างชัดมากนะร่องลึกมากและชัดมากโดยเฉพาะเรายังไม่ยักคิ้วยังไม่ทำแสดงสีหน้าก็ขึ้นแล้วอันนี้คือเกรดสี่นะฮะดังนั้นเวลาเราผ่าตัดดึงหน้าผากนะครับเราก็สามารถทำให้จากเกรดสี่เหลือเกรดสามเกรดสองได้นะฮะแต่ไม่สามารถทำให้เหลือเกรดหนึ่งได้คำว่าเกรดหนึ่งก็คือว่ายังไม่ทันยังไม่ทันยักคิ้วอะไรนะอยู่เฉยๆก็ร่องหายเลยคือเรียบเลยเรียบเหมือนคนอายุน้อยเลยอันนี้ทำไม่ได้ขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการประมาณผลลัพธ์ได้ครับเช่นถ้าร่องลึกมากๆนะฮะผลลัพธ์ของการผ่าตัดดึงดึงในส่วนนั้นนะฮะจะไม่สามารถทำให้ร่องหายได้หมดนะฮะแต่เราจะทำให้ร่องมันจางลงนะทำให้ลึกน้อยลงได้นะอันนี้ก็คือข้อดีของการ grading นะฮะดังนั้นทุกคนนะฮะก่อนจะผ่าตัดนะฮะก่อนที่เราจะคิดจะทำศัลยกรรมโดยเฉพาะการดึงหน้านะฮะก็แนะนำต้องมาปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ